บ้านมัน เป็นโล่งอะไรจ้ะ
ถ้ามันไม่ ถึงก็มี รถก็คันน้อยๆคันนี้
ว่างว่างว่าง
ยัง
อัดวิดีโอ
หืม
อัดวิดีโอ
ยังก่อน เอาไปเร็วแต่
ปลาเดือด
จ้าข่อยเขาบ่โตหลวงตายอด พร้อมเงินห้าบาท สีของมันเนี่ย
เหมือนกันเลขออกสี
เอาให้มันอยู่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่